คำนี้ต้องร้องอย่างนี้คำนี้ต้องร้องอย่างนี้ รักก็ต้องเป็นรักรักรู้ รู้ ห้ามรู้ no รู้ได้อยู่แปลว่าไม่ได้แล้วได้ล่ะได้แล้วถ้ากูพูดว่าได้อยู่โอ้เถียงกันนานมากเรื่องนี้ โอ๊ตปราโมทย์ปาทานครับ ทำมาปีหนึ่งแล้วครับ ตั้งแต่วันที่คิดว่าจะทำซึ่งจริงๆแล้ว ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมต้องกักตัว สิบสี่วันคือจะเป็นแก๊งที่คลัสเตอร์ทองหล่อ แล้วก็เป็นกลุ่มแรกๆที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็เลยต้องกักตัวสิบสี่วันทีนี้พอกักตัวสิบสี่วันเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี ก็เลย คิดว่าจะทำเพลงจริงๆอ่ะคือถ้ามันย้อนกลับไปอ่ะมันจะเป็นปีนี้สองพันยี่สิบสองใช่ไหมครับมันจะต้องเป็นปลายปีสองพันยี่สิบจะทำเพลงเพื่อจะปล่อยในปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็ทำสามเพลงครับพอทำสามเพลงเสร็จแล้ว วี่แววของโควิดมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะก็เลยประจวบกับช่วงนั้นทีเจปล่อยอัลบั้มพอดีก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่า เอ้ยงั้นเราก็ทำแม่ง full อัลบั้มไปเลยดีวะเพราะว่าชีวิตนี้ไม่เคยมีอัลบั้มเลยครับมีแต่ซิงเกิลอย่างเดียวก็เลยรู้สึกว่าโอเค ฉะนั้นเปลี่ยนแผนใหม่ทั้งหมดเอาสามเพลงใหม่นั้นมาอยู่ในอัลบั้มด้วยก็เลยทีนี้ก็เลย วาง เปลี่ยนแผนทำใหม่เลยครับว่าจะต้องทำ full อัลบั้มสิบเพลงให้ได้อะไรเงี้ยครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าการทำอัลบั้มเนี่ยมันจะ success ไหมมันจะโอเคไหมแค่รู้สึกว่าเป็น achievement หนึ่งในชีวิตที่การเป็นศิลปินหนึ่งคนเนี่ย ควรจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองจริงๆซึ่งด้วยอายุอานามแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่มันควรจะต้องมีได้สักทีเพราะถ้ามันแก่กว่านี้มันก็จะทำลำบากแล้วแล้วก็คิดว่ามันช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราแล้วแหละกับการที่คนหนึ่งคนจะตกตะกอนออกมาให้มันกลายเป็น full อัลบั้มสิบเพลง คอนเซปต์ของอัลบั้มนี้แหละครับจริงๆแล้วก็ต้องพูดถึงชื่ออัลบั้มคือชื่ออัลบั้มคือชื่อแก่นครับคือผมเป็นคนชอบชื่อไทยมาก ก็เลยคิดว่า คือตอนนั้นเราเห็นป๋าเต้แต่ทำบริษัท ชื่อบริษัทชื่อว่าแก่นแล้วอุ้ยชอบคำนี้จัง เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราที่สุดแล้วเท่าเท่าที่จะใช้คำใดคำหนึ่งคือแก่นเนี่ย บางคนมองเราแค่เปลือก แต่ไม่ได้เห็นแก่นของเราที่มีความเป็นนักดนตรีจริงๆ สองคือ meaning อีกอันหนึ่งของแก่นคือความซนความแก่นกะโหลกความอะไรเอ้ยคำนี้น่าจะเหมาะกับเราที่สุด มันก็คงจะเป็นสิ่งที่มันตอบได้ทั้งหมดว่า direction ของอัลบั้มนี้คือความเป็นตัวตนของเราในมุมของดนตรีในมุมสนุกในมุมซนแต่ก็จะได้เห็นแก่นจริงๆของเราด้วยว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้เราเป็นคนฟังเพลงยังไงร้องเพลงยังไงแล้วก็ เขียนเพลงยังไงเพราะว่าอัลบั้มนี้เขียนเอง สามเพลงด้วยครับคือทั้งเขียนทั้งทั้ง ทำเมโลดี้แล้วก็มีอีกเพลงที่ทำเมโลดี้เองแล้วก็ส่วนใหญ่เพลงทั้งหมดจะเป็น Executive หมดเลยคือดู direction ของภาพของเพลงทั้งหมดเลยครับ ก็คือ track แรกเลยคือกลุ่มเสี่ยง
นั้นเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงไม่มีคนควงแค่
ถ้าพูดกันตามหลักความจริงก็คงจะเป็น first official เพลงของตัวเองที่เขียนเองแล้วก็ทำเมโลดี้เองทั้งหมดเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยผมเคยแต่งเพลงหนึ่งแต่เพลงนั้นมันคือเพลงงุ้ยงุ้ยเนี่ยมันเป็น fan song มันก็เลยอาจจะไม่ถูกเรียกว่าเป็น official จริงๆแต่ว่าอันนี้คือ official เพลงของเราเลยแล้วก็เขียนเองเรียบเรียงเมโลดี้เองเป็นเพลงแรก แล้วก็ถูกวางไว้ใน track แรกด้วยซึ่งมันเหมาะสมมากๆเพราะว่ามันเป็นเพลงแรกที่แต่งแล้วมันค่อนข้างจะเป็นเพลงแรกที่มันมันเหมาะมากที่มันจะวางเป็น track แรกเพราะว่ามันค่อนข้างจะ มัน warm welcome ครับมันเหมือนแบบคนฟังแล้วจะรู้เลยว่าโอ๊ตปราโมทย์มาแล้วคือฟังแล้วก็จะรู้สึกเลยว่าอ๋อนี่แหละนี่แหละโอ๊ตปราโมทย์ที่ทุกคนรู้พูดถึงเรื่องตอนที่กักตัวเลยครับว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยง ก็เลยอยากเขียนมุมของกลุ่มเสี่ยงออกมาว่า จริงๆแล้วคำว่ากลุ่มเสี่ยงมันค่อนข้างจะใช้ได้ในหลายบริบทว่าเอ้ยจริงๆแล้วเธออาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงของคนที่ยังโสดอยู่ตอนนี้ ฉะนั้นเธอเสี่ยงจะขึ้นคานนะเสี่ยงจะไม่มีแฟนถ้าไม่เห็นใครแล้วเราก็จะช่วยดูแลเธอเองเพลงที่สองชื่อเพลงว่าแพ้เธอครับ
ไม่อยู่ฉันรักแล้วนะ เธอไม่อยู่เธอต้องใจฉันรักแล้วนะ
เพลงนี้เป็นเพลงหกแปดเพลงเดียวในอัลบั้ม ที่เป็นโซลครับแล้วก็เป็นเพลงรักมากๆเพลงเดียว เลยเพลงอื่นจะเป็นขี้เล่นเป็นประชดประชันเป็นอกหักแต่เพลงนี้จะเป็นเพลงรักแบบ รักแบบโอ้ยหวานเจี๊ยบที่สุดในอัลบั้มที่มีซึ่ง จริงๆเพลงนี้น่าจะเป็นถ้าในนับ track ก็น่าจะเป็น track ที่หกหรือเจ็ดที่ทำเสร็จนะครับ ซึ่งเรากางอัลบั้มออกมาดูแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมอัลบั้มเราแม่งไม่มีเพลงรักเลยวะแปลกมากก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นช่วงนั้นมั้งที่รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจประชดประชันหรือขี้เล่นหรือหยอกเอินแต่ว่าไม่มีมุมที่พูดถึงความรักจริงๆก็เลยบอกคุณปู่คุณปู่วงเฮนส์เนี่ยว่าเฮ้ยปู่พี่ พี่อยากได้เพลงรักจากปู่สักเพลงว่ะรักแบบรักเอยเลยมึงรักเอยเตยหอมสุดๆแล้วก็อยากได้หกแปดเพราะในอัลบั้มยังไม่มีหกแปดเลยจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนชอบร้องหกแปดมากชอบร้องเพลงโซลมาก ก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ครับก็คือเพลงแพ้เธอ track ที่สามนี่คือชื่อเพลงความรักไม่มีอยู่จริงครับ
แล้วฉันไม่เหลือความจริงใดๆกับเธอ
เป็นโอ๊ตซานิครับ เพราะว่าคือทำงานด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาสิบกว่าปีแต่ว่าไม่เคยมีมีเพลงมีมี track ด้วยกันเลยนี่เป็น track แรกที่ร้องด้วยกันในชีวิตที่กลายเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับพี่แม็กซ์สลันครับทำก็คือ produce ทั้งเนื้อร้องทำนองแล้วก็ produce ด้วย อ่าเป็น อาร์ แอนด์ บี ที่เป็น nature ของเราผสมความเป็นร็อก ของซานิซึ่งถ้าคนเป็นนักดนตรีก็จะรู้อยู่แล้วว่าการทำเพลงคู่เนี่ยแม่งค่อนข้างยากมากเพราะว่าด้วยคีย์ range ของเสียงเนี่ยบางทีมันต้องเปลี่ยนคีย์ไปเปลี่ยนคีย์มาแต่เพลงเนี้ยคีย์เดียวเลยแต่หาวิธีการ blend กันให้ได้ประสานกันไปประสานกันมาแล้วก็ด้วย part ของดนตรีเนี่ยก็มีความ อาร์ แอนด์ บี แต่ จะมี element ของ Guitar ไฟฟ้าอยู่ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะใส่ลงไปให้รู้สึกว่ามันยังมีความเป็นนิอยู่และมีความเป็นโอ๊ตอยู่แต่ blend กันพอดีเพลงที่สี่คือ เอฟ ดับเบิลยู บี ครับ
ไม่ ได้ไม่ได้เป็นแฟน แค่จะทำไม่แทนจะทำ
Friend with Benefit ไม่ใช่ Friend with Buffet นะครับ อันนั้นก็คือจะอะไรกินหมูกระทะ Friend with Benefit เนี่ย ก็เป็นของคุณปู่อีกหนึ่งเพลง เพลงนี้ก็คือ คือส่วนใหญ่เพลงที่ออกมาในอัลบั้มอ่ะผมจะค่อนข้างจะเป็นคนที่วางคอหลักไอเดียเอาไว้ อย่างเช่นอยากได้อะไร อย่างเช่นเพลงนี้เหมือนกัน ก็คือผมโทรหาปู่แล้วก็บอกปู่ว่าปู่พี่อยากได้เพลงคือพอคนมองถึงโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยจะต้องคิดถึงเพลงอย่างคิดถึงจังมาหาหน่อย พี่เดือดร้อนหรืออะไรก็ตามที่มันจะมีความซ่อนความสองแง่สองง่ามไว้ในเพลง ที่คนเห็นแล้วก็อยากฟังเพลงแบบนี้จากเรา ก็เลยคิดถึงชื่อนี้ขึ้นมาเลยว่าถ้าไม่ใช่เราอ่ะใครในเมืองไทยจะกล้าร้องเพลงแบบ Friend with Benefit แบบก็เลยโทรหาปู่ว่าปู่พี่อยากได้เพลง เพลงทะลึ่งอะปู่ เพลงทะลึ่งอะคือคือก็ผมบอกชื่อเพลงนี้ไปเลยว่านี่แหละ Friend with Benefit เลย แล้วก็ core idea ก็คือไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ว่าสามารถอยู่ด้วยในทุกสถานการณ์ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆ ให้ได้เหมือนแฟนได้ แต่ ละในความเข้าใจเอาไว้ว่าแค่นี้นะ ว่างเมื่อไหร่เจอกันตามชื่อเลย ถูกต้องครับ แล้วก็เพลงนี้ก็มีความ Britpop ใส่เข้ามา แต่ก็ยังไม่ทิ้ง element ของความเป็น อาร์ แอนด์ บี หรือเราใส่ sound ต่างๆ เข้ามาทอนจริงๆ draft แรกมาเนี่ยโอ้โห Guitar มันนำทุกอย่างเลยจน จนต้องบอกปู่ว่าให้ไปทอนสิ่งเหล่านี้ออก เพราะว่า มันจะหลุดโทนของอัลบั้มออกไปก็เลยเนี่ยได้ออกมาเป็น arrangement นี้แล้วก็ แล้วก็ชอบเพลงนี้มากเพราะว่าไม่เคยมีโอกาสร้องเพลงแบบนี้เลยครับ ซึ่ง เป็นความต้องการของเราเลยว่า ปู่พี่อยากได้พี่อยากร้องเพลงแบบนี้ว่ะพี่อยากร้องเพลงที่มันเป็นความเป็น Britpop มีความแบบ garage หน่อยแบบให้มันแบบ grunge หน่อยอะไรเงี้ยครับ track ที่ ห้า คือเคยรักฉันจริงไหมครับ
เคยรักฉันจริงไหม ขอแค่สักครั้งเดียวก็พอ อยากจะรู้ตอนที่เรากำลังได้กอดกัน
Do You Love Me เป็นเพลงของ ที เจ ซึ่งเรากับ ที เจ เนี่ยทำงานด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็คือมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า อัลบั้มนี้ต้องมี ที เจ ด้วย เพราะว่าก็เป็นแบบคนเห็นก็เห็นโอ๊ตก็อยากเห็น ที เจ ด้วยเห็น ที เจ ก็อยากเห็นโอ๊ตมันมีความเป็นพ่อลูกกันก็เลย บอก ที เจ ว่า ที เจ ช่วยทำเพลงให้เพลงหนึ่งอยู่ในอัลบั้มหน่อยเพราะอยากให้ first solo album อ่ะมี ที เจ อยู่ด้วยเลยครับ ที เจ ก็ไปทำเพลงนี้มา ซึ่งเพลงนี้ก็จะมีกลิ่นความ คามิกาเซ่ มีความบอยแบนด์มีความซึ่ง ผมว่าถ้าคนฟังเพลงนี้จะชอบ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นเพลงที่เป็นเพลงมุมเนี้ยหรือแบบเนี้ยจาก ที เจ เท่าไหร่ ตอนมันทำดนตรี draft แรกมาก็ยังบอกว้าวแบบ ที เจ แบบเชี่ยมึงต้องทำเพลงแบบนี้ในในอัลบั้มตัวเองบ้างแล้วนะ อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ออกมาเป็นเพลงนี้เคยรักฉันจริงไหมก็คือเป็นมีความบอยแบนด์อยู่ในเพลง แล้วก็เนื้อเนื้อหาก็ค่อนข้างจะเป็นรักที่แบบเจ็บปวด มากๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งซึ่งผมชอบชอบ track นี้มากเมโลดี้สวยงามมากๆใน hook นี่คือแบบคือฟังแล้วมันเด็ดขาดครับ มันรู้สึกแบบเออโอเค ถ้าคนไปฟังเพลงนี้จะรู้สึกเลยว่าเป็น track เดียวที่ผมร้องไม่เป็นตัวเองเลย ด้วยความเป็น ที เจ อ่ะเราต้องให้ความเคารพโปรดิวเซอร์ในการทำซึ่ง ที เจ ก็จะเป็นคน brief เลยว่าคำนี้ต้องร้องอย่างนี้คำนี้ต้องร้องอย่างนี้ รักก็ต้องเป็นรัก รัก รู้ รู้ ห้ามรู้ no รู้ รู้ รู้แบบรู้มี for fun กับวอแหวนด้วยรู้ รักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเฮ้ยมันมันแปลกใหม่สำหรับผมนะแต่ว่าผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำแล้วพอทำแล้วมันก็เออมันก็เก๋ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความตลกอีกเรื่องนึงของเพลงนี้คืออัดเพลงนี้เสร็จไปแล้วครับประมาณสองสัปดาห์กำลังจะส่ง mix down อยู่แล้วทีเจก็โทรมาบอกว่าให้เข้ามาหน่อยอย่าให้แก้เมโลดี้ตัวหนึ่งผมไม่ไปแก้ด้วยนะยื้อดื้อเชี่ยกูชอบแล้วไม่เอาเชี่ยมันเชี่ยมันดีแล้วไม่อยากคือเป็นคนแบบทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วไม่อยากไปแก้มันยื้อยื้อจนยื้อไม่ได้จนมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ต้องทำด้วยกันแล้วต้องไปเข้าห้องอัดมันก็เลยบอกว่าขอร้องเมโลดี้ตัวนี้ให้หน่อยผมก็ต้องร้องให้มันแล้วมันก็ไปตัดแปะจริงๆด้วยไม่บอกว่าไม่บอกว่าเป็นคำไหนแต่ถ้าคนตั้งใจฟังคำนี้จะรู้ว่าใน hook จะมีอยู่ hook หนึ่งที่ไม่เหมือนกันละอันนั้นแหละคืออันที่อัดใหม่ track ที่หกชื่อเพลงว่าได้อยู่ครับ
ความหมายคือมันไม่ได้จริงๆ
ได้อยู่เนี่ย feat กับมิลลิครับซึ่งจริงๆก็ต้องให้เครดิตมิลลิคือผมอะตอนนั้นทำรายการจันทร์ช็อกโลกแล้วมันก็มีไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นมิลลิมาออกรายการแล้วมิลลิก็พูดคำว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้เราก็เลยถามว่าทำไมทำไมได้อยู่เป็นว่าแปลว่าไม่ได้ก็ได้ได้อยู่มันก็คือได้อยู่ไงได้อยู่แปลว่าไม่ได้แล้วได้ล่ะได้แล้วถ้ากูพูดว่าได้อยู่กูเถียงกันนานมากเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของที่คุณลิลลี่ต้องลงมาช่วยแบบหลายๆคนต้องลงมาช่วยเรื่องนี้ก็เลยสรุปได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็เป็นสแลงหรือเป็นบริบทของวัยรุ่นสมัยนี้ที่มีความแบบพูดให้ทุกอย่างมันดูซับซ้อนแต่ว่าใช้แล้วมันก็น่ารักในบริบทของมันก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพลงนี้เขียนเองครับเมโลดี้ทำเองแล้วก็รู้สึกว่าแค่อยากเอามุมของคำว่าได้อยู่มาเขียนก็คือได้อยู่แปลว่าไม่ได้แล้วพอเราเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเพลงนี้ต้องมีมิลลิเพราะมันคือต้นเหตุ <laughs> มันมันคือต้นเหตุของเรื่องนี้มึงต้องมาจบงานนี้ให้ได้ด้วยกันก็เลยชวนมิลลิมาแล้วก็โอ้โหมิลลิเด็กที่มหัศจรรย์สุดๆโอ้โหคือน้องคือ wonder kid สุดๆน้องเขียนมาแล้วมาถึงห้องอัดแล้วแล้วก็ไปอัดแล้วไม่ชอบก็แก้ตรงหน้าห้องอัดเลยแก้แรปแล้วพอแก้เสร็จปุ๊บเดินออกมาไม่ได้อยากได้ยากกว่านี้ก็แก้ให้มันยากกว่านั้นอะตรงนั้นแล้วก็เดินเข้าไปอัดอีกคือโหมันแบบ genius มากเลยครับเก่งมากเก่งมากนับถือเลยว่าโหเป็นเด็กที่ อนาคตไกลแล้วก็เก่งเก่งทุกด้านเลย คือเก่งประพันธ์ด้วย คือหลายคนเนี่ยเก่งแค่ skill การร้อง เก่งแค่ skill perform แต่เนี่ยคือเก่งร้องเก่ง perform แถมยังเก่งประพันธ์อีกเนี่ยโอ้โหผมว่ามัน มันครบเครื่องแล้วก็หายากครับ track ที่เจ็ดครับ track นี้ชื่อเพลงว่าแป๊กครับ
จีบแล้วนะห้ามเธอจีบนะคะ แล้วเมื่อไรจะบอกบ้านี่กำลังจะคิด แล้วมัน
เพลงนี้ผมทำเมโลดี้เองครับ แล้วก็เนื้อร้องเป็นพี่ก๊อฟโปสการ์ด ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากครับทำเพลงนี้เสร็จแล้วก็พยายามเขียน เขียนไม่ออก ผมเขียนเพลงนี้นานมากเป็นเดือนเขียนไม่ออก เขียนยังไงก็เขียนไม่ออก จนโทรหาพี่ก๊อฟคือผมเอา contact มาจากคุณพิชกาชัยบอกว่าเฮ้ยคือคุณพิชกับพี่ก๊อฟเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้ว แล้วพอดีว่า พิชก็บอกว่าเนี่ยเคยคุยพี่ก๊อฟแล้วพี่ก๊อฟก็บอกเออสนใจแบบ อยากทำเพลงอยากเขียนให้อะไรเงี้ยก็เลยโทรหาพี่ก๊อฟบอกพี่ก๊อฟครับผมมีเมโลดี้อยู่เพลงหนึ่งพี่ก๊อฟช่วยเขียนให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ก๊อฟบอกผมก็จริงผมบอกไอเดียไปอีกไอเดียหนึ่ง แต่พี่ก๊อฟบอกว่าเอางี้แล้วกันโอ๊ตพี่ขอเขียนเพลงนี้ในมุมที่พี่อ่ะ ติดตามโอ๊ตมานานแล้วกันคือพี่ฟังโอ๊ตตั้งแต่สมัยแบบไปจัดรายการ Sport Relax กับพี่ป๋องอะไรเงี้ยบอกโหพี่ รู้จักกันตั้งแต่สมัยนั้นเลยเหรองั้นฉะนั้นเราก็เลยแบบโอเค ให้เกียรติพี่เขาละงั้นพี่พี่พี่มองผมเป็นยังไงหรือว่าพี่คิดว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นยังไงพี่ก๊อฟเขียนเลยพี่พี่ก๊อฟหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นเพลงแป๊ก ครั้งแรกที่ผมอ่านเนื้อนะผมรู้สึกว่าเฮียกูจะร้องได้จริงเหรอวะแบบมันมีคำว่าตาช มันมีคำว่าโบ๊ะบะอยู่ในเพลงซึ่ง คือเราเองอ่ะเราเราเป็นคนที่เป็นแบบมีความ perfectionist นิดนึงอ่ะพอเราเห็นเนื้ออย่างเงี้ยเราเชื่อมันจะลงไปในเมโลดี้ได้จริงๆเหรอวะ แต่พอไปร้องอ่ะ โอ้แบบตอนเสร็จออกมาแล้วก็แบบ ชอบเพลงนี้ว่ะจากที่มีคำถามกับมันอะแต่พออัดออกมาเสร็จอะ กลายเป็นหนึ่ง track ในอัลบั้มที่ชอบชอบมากเลยแล้วก็ไอเดียหลักของมันอะก็คือเป็นเพลงที่มีความ pentatonic คือมีความไทยอยู่ในเพลงแต่ว่าถูกซ่อนเอาไว้โดยที่คนไม่รู้ว่าเราซ่อน ซ่อนเมโลดี้ไทยเอาไว้ จน มาเฉลยมันในท่อน bridge ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีความเป็นไทยอยู่นะแต่พอมันเป็นท่อนไทยที่มันเด้งขึ้นมา คนจะเซอร์ไพรส์แต่คนไม่ได้เอ๊ะ คือเซอร์ไพรส์ว่าเอ้ยพาไปตรงนู้นเลยเหรอแต่ไม่ได้เอ๊ะกับมันเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเมโลดี้ที่มันถูกซ่อนเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่ง นั่นแหละครับก็ต้องยกความดีความชอบให้น้องเจนที่ช่วย arrange มันออกมาจนจนมันเสร็จเป็นเพลงแป๊กอย่างเงี้ยครับ track ที่แปดคือสุขสันต์วันเจ็บครับ
สันวันเจ็บ เจ็บที่ยังอยู่ อยู่กับความรักที่มัน
เพลงนี้คือพี่แม็กซ์สลัน ผมมาโทรหาพี่แม็กซ์บอกพี่แม็กซ์ครับผมจะทำ first album เนี่ย ผมไม่เคยทำงานพี่แม็กซ์เลยแปลกมากที่เราสนิทกันคือผมพี่แม็กซ์สนิทกันอยู่แล้วพี่แม็กซ์พี่โซ อี ดี ซี พี่หนึ่ง อี ดี ซี คือจะเป็นแก๊งที่เตะบอลด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยทำงานด้วยกันเลยแปลกมากก็เลยโทรหาแกว่าพี่แม็กซ์ผมผมอยากได้เพลงจากพี่จังสักเพลงสองเพลงก็ได้พี่ แบบช่วยทำให้หน่อยได้ไหมเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่พี่แม็กหายไป คือพี่แม็กเป็นคนงานเยอะมากครับตามตัวยากสุดๆทุกครั้งที่โทรไปแต่บ้านแกอยู่แถวนี้แกก็จะแวะมากินกาแฟแก้วนึงก็นั่งคุยกันแล้วก็วันนี้วันนึงมึงแกวันนึงแกเอาเพลงนี้มาแชร์ไอเดียว่าโอ๊ตพี่เขียนเพลงอยู่เพลงนึง ซึ่งพี่รู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะโอ๊ตมากแล้วพี่ชอบมาก ชื่อเพลงว่าสุขสันต์วันเจ็บเราฟังครั้งแรกก็บอกว้าว ชื่อแม่งเด็ดขาดว่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าคอนเซปต์เป็นยังไงเขาก็บอกว่าคอนเซปต์คือการที่เขาอะบางทีเขาไปเปิด Facebook ของเพื่อนหรือของตัวเองแล้วไปเจอรูปที่มันเป็น time hop ที่เป็นเป็นแบบสี่ปีที่แล้วคุณลงรูปนี้เมื่อวันนี้ห้าปีที่แล้วเป็นรูปที่อยู่กับแฟนเก่า แต่ในวันนี้ เหลือเราคนเดียวแต่แฟนเก่า move on ไปแล้วมันก็เลยเป็นวันครบรอบที่ทุกครั้งที่มาบรรจบวันนี้ มันจะเจ็บทุกครั้ง ผมฟังไอเดียผมโอเคพี่ พี่เขียนมาเลย คือแค่นี้พี่ก็ชนะแล้วคือคือแค่พี่พูดไอเดียมาผมก็ยอมแล้ว แล้วก็นั่นแหละครับออกมาเป็นสุขสันต์วันเจ็บแล้วก็ความพิเศษในเพลงนี้คือคอรัสในเพลงนี้คือพี่หนึ่ง อี ดี ซี ครับซึ่งโอ้โหเป็นเกียรติแก่วงการ์ตูนผมสุดๆไปเลยว่าคือคือเราเรามีพี่หนึ่งเป็นไอดอลอยู่แล้วคือพี่หนึ่งเป็นคนร้องเพลงเพราะมากแล้วก็ชอบพี่หนึ่งเป็นการส่วนตัวแล้วก็พี่แม็กก็บอกว่าเออเพลงนี้ เดี๋ยวจะติดต่อให้พี่หนึ่งมาร้องคอรัสให้แล้วก็พี่หนึ่งร้องคอรัสแบบ โอ้โหมัน fulfill เราครับฟังแล้วเรารู้สึกว่าเออชอบจังเลยแล้วก็เราส่งเพลงนี้ให้เพื่อนๆหลายคนฟังทำ reaction อะไรอย่างเงี้ยครับชอบที่ว่านพูดมากว่านฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นเรามากๆเพราะมันง่าย มันไม่ต้องคิดซับซ้อนเมโลดี้สวยงามแล้วก็ทำให้คนจะอาจจะ remind ไปถึงโอ๊ตปราโมทย์ในวันที่ร้องเพลงเมื่อวานหรือว่าเพลงที่หลายๆคนชอบ อะไรอย่างเงี้ยครับ track ที่เก้าครับ track นี้เนี่ยชื่อเพลงว่า Still Alive ครับ
จงมามามาอยู่กับฉัน สติจงมาอย่าให้เธอรู้
เหมือนเล่นเล่นคำพ้องเสียงกับ Still Alive Still Alive เพลงนี้เนี่ย พิเศษอีกเหมือนกันครับเพลงนี้เป็น track สุดท้ายในอัลบั้มที่อัด เสร็จเก้าเพลงแล้วขาดอยู่เพลงหนึ่ง ก็เลยคิดว่า เชี่ยเราเป็นลูกน้องพี่ฟองเบียร์มาก่อน แล้วก็มีความรู้สึกว่า เพลงที่เป็น Official ของเราจริงๆเลยที่เป็นเพลงเดี่ยวจริงอ่ะพี่เบียร์ไม่เคยเขียนให้เราเลย คือตอนนั้นมี Low Fat มีมีกระทันหันที่ร้องกับรุจแต่ว่าโซโล่ของเราอ่ะไม่ไม่มีเลยก็เลยโทรหาพี่เบียร์ว่าพี่เบียร์ ช่วยแต่งเพลงให้ผมหน่อยผมจะทำอัลบั้มขอหนึ่งเพลง พี่เบียร์บอกโอเค แต่ช่วงนี้กูงานเยอะนะขอสักต้นเดือนซึ่งต้นเดือนตอนนั้นคือต้นเดือนธันวา เราต้องเสร็จ mix down ทั้งหมดเพื่อจะส่งไป master ที่อเมริกา ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกธันวาวันที่เจ็ด พี่เบียร์ยังไม่ส่งมาเลยตามสไตล์เลยเราก็แบบไอ้เชี่ยยิบหายแล้ว พยายามหาแผนสำรองแล้วตอนนั้นเพลงที่เราแต่งเอาไว้ในสต็อกเชี่ยแม่งเหลือมาใช้ได้ปะวะแต่พอวันที่แปดพี่เบียร์ส่งมาแต่เช้าเลยเพราะว่าผมเกิดวันที่เก้าแล้ววันที่เก้าผมมีอีเวนต์พอดีวันที่แปดพี่เบียร์ส่งมาแล้วโอ๊ตเสร็จละถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันน้องอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็มาฟังแบบโอ้โห คือตอนที่เราเสร็จเก้าเพลงเนี่ยผมมามาเรียงเพลงแล้ว ผมมาเรียงเพลงแล้ว หนึ่งเพลงนี้สองเพลงนี้เรียงเรียง track แล้ว และแม่งขาดเพลงที่เก้าแล้วผมก็ในใจคิดว่าภาวนาว่าเชี่ยขอให้พี่เบียร์แม่งแต่งเพลงที่เก้ามาวะเพลงที่เก้าที่เป็นเพลง track ที่เก้าจริงๆอ่ะ แล้วพอเขียนออกมานะพี่แม่งพอดีแบบ พอดีสล็อตแบบโอ้โหแบบ คือสบายใจมากเลยพอได้ฟังอ่ะ แล้วเราก็บอกเจนว่าเจนเนี่ยแม่งควรจะเป็น track ที่เก้าจริงๆว่ะ แล้วเจนก็ไปทำ arrange มา ออกมาเป็นเพลง Still Alive ซึ่งมันเป็นเพลงอกหักที่มันไม่ได้อกหักจ๋าขนาดนั้นมันเป็นอกหักที่ค่อนข้างจะ เป็นอกหักที่เตือนตัวเองว่าให้เรามีสติกับตัวเองตลอดเวลา คือพยายามดึงสติกลับมา หาเราไม่ว่าเราจะอกหักหรืออะไรยังไงก็ตามดึงสติกลับมาไว้ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะมีความปรัชญา อยู่ แล้วเราก็เลยคุยกับเจนว่าเราอยากทำดนตรีให้มันเป็น mood and tone ที่มันเป็นเพลงปิดคอนเสิร์ตครับ ดนตรีเนี่ย สองวัน คือเจนก็ นั่งก็นั่งอยู่ด้วยกันเจนเฮ้ยอย่างนี้ดีไหมพี่อย่างนี้ดีไหมโอเคนั่งทำ process เพลงนี้ใช้เวลาประมาณแค่สามวันเสร็จเพราะว่ามันต้องรีบสุดๆทำดนตรีทำ arrange เสร็จปุ๊บได้โครงเพลงผมอัดร้องก่อนเลย แล้วก็ตามมาด้วย Guitar แล้วก็ใช้กลองจริง Bass จริง fulfill สุดๆจบคือกลายเป็นเหมือนเป็นเพลงที่สมมุติเรามองภาพครับ สิบ track อะ track นี้คือ track ที่เราดูคอนเสิร์ต และคือเป็น track ที่ล้างหูทุกคน เพื่อจะจบคอนเสิร์ตเพื่อจะให้ไฟดับปึ้ม แล้วก็เข้าไปสู่ track ที่สิบเพลงที่สิบคือเพลงแค่ไหนถึงพอใจครับ
เท่าไรมันจึงจะพอให้รักเท่าไรมันจึงจะพอให้ฉันชนะหัวใจ
เพลงนี้ผมเขียนเอง ทำเมโลดี้เองครับเพลงนี้เขียนอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง เป็น track ที่เขียนนานที่สุดคือผมบอกเจนว่าอยากได้เพลงเศร้าๆเศร้าที่สุดเท่าที่จะเศร้าได้เลยกดคอร์ดมาเลย แล้วก็นั่งฮัมกันไป ในระหว่างฮัมก็เขียนโครงไว้ด้วยว่าอยากจะพูดคำไหนออกมา ก็เลยมีความคิดแรก first idea ว่าอยากจะได้ เพลงที่เขียนว่า แค่ไหนถึงพอใจเพราะว่าเพลงนี้เหมือนเขียนคือช่วงนั้นเราแบบติดเทรนด์ โดนด่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ คนเราจะต้องเป็นคนแบบไหนทำยังไงถึงจะตอบสนองความต้องการทุกคนได้หรือรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราหวังดีกับเขานะเราไม่เคยหวังร้ายกับเขา ก็เลยรู้สึกว่าคำนี้มันน่าจะตอบทุกอย่างเหมือนเราไม่ได้ เราไม่ได้ตัดพ้อ เราไม่ได้ฟูมฟายมันมันผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่ว่ามันแค่เป็นเพลงที่โยนคำถามกลับไปให้คนฟัง หรือคนที่ไม่ชอบเราว่าแล้วผมต้องทำแค่ไหน คุณถึงจะพอใจในตัวเราคุณถึงจะพอใจในความเป็นโอ๊ต ปราโมทย์หรือคุณจะถึงจะพอใจในความเป็น บลาบลาบลาก็แล้วแต่ก็เลยเขียนเพลงนี้ออกมาครับเป็น track ที่ เป็นอะคูสติกเพลงเดียวในอัลบั้ม เป็น grand piano เครื่องสายจริง ทั้งหมด แล้วก็อัดที่สตูดิโอยี่สิบแปด แบบ น้องเจนก็เป็นคนทำ arrangement ทั้งหมดเขียน line string ทั้งหมดเป็น conduct ตอนอัดด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่ง วันที่วันที่ไปอัด เครื่องสายเนี่ยเราก็ไปนั่งก็น้ำตาไหลคือไม่ได้เศร้ากับมันขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงปิดอัลบั้มที่ที่เราต้องการจริงๆแล้วก็เสร็จสักทีอัลบั้มของเรา มีความหมายชิบหายเลยครับ ผมอยู่ในวงการมาสิบกว่าปีครับวันวันนี้อายุ ปีนี้สามสิบแปดครับ ผมยังไม่เคยมีอัลบั้มเลยครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องแปลก ที่ เราอยู่ทั้งค่ายใหญ่มาเกือบสิบปีออกมาทำเพลงเองทำบริษัทเอง cover ต่างๆมีอีเวนต์ต่างๆร้องเพลงจนมาถึงทุกวันนี้ร้องเพลงตั้งแต่อายุสิบแปดเริ่มหาเงินจากการร้องเพลงตั้งแต่อายุแบบสิบ สิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ย จนวันนี้สามสิบแปดนั่นหมายว่ายี่สิบปีแล้วเราเพิ่งจะมี first solo album อ่ะไม่รู้ว่ามันไปตกหล่นตรงไหนมันถึงมันถึงขาดสิ่งนี้ไปก็เลยรู้สึกว่าโอเควันนี้เป็นวันที่มันเป็น achievement ในชีวิตของเราว่า เราเก็บ achievement นี้แล้วว่าโอเค เรามีอัลบั้มแล้ว โดยน้ำมือของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่คาดหวังอะไรเลยครับ ตอนแรกคาดหวัง ตอนเขียนตอนเขียนมันอะ เฮ้ยเพลงนี้ดีว่ะเฮ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้ชอบว่ะเฮ้ยอันนี้แม่งดีแน่เลยว่ะ แต่พอเสร็จแล้วครับ แปลกมากที่กลับรู้สึกไม่หวังอะไรกับมันเลย แค่รู้สึก fulfill แล้วเชื่อ หายเหนื่อย แล้วก็สิ่งที่คาดหวังอย่างเดียวมากสุดคือขอให้คนฟังและคนชอบ คือไม่ได้หวังว่าโอ้ต้องร้อยล้านวิวต้องห้าสิบล้านวิวต้องมีงานจ้างต้องไม่แค่รู้สึกว่า เฮ้ย ฟังเพลงกูหน่อย นี่คือกูจริงๆนะ นี่คือสิ่งที่กูอยากเล่าให้มึงฟังว่านี่คือกูฟังแล้ว ชอบไม่ชอบว่ากันอีกเรื่องนึง แต่ฟังหน่อย อยากให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่า มันเหมือนมันเหมือน ผมได้จารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของคนชื่อโอ๊ต ปราโมทย์แล้วว่านี่คือหนึ่งหมุดหมายที่กูทำเอาไว้แล้วนะ วันหนึ่งเราไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยคนยังกลับมาได้ฟังว่าโอเค อ๋อนี่คือมึงในอายุขนาดนี้ที่มึงอยากจะถ่ายทอดออกมาโอเค ผมไม่ได้ฝันว่าจะเป็นผมจะเป็นนักร้องดังผมไม่ได้ฝันว่าผมจะเป็นผมแค่รู้สึกว่า กูต้องทำงานที่อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเรียนหนังสือ แต่ได้ตังค์ แล้วก็มีความสุขกับมัน แดกเหล้าเป็นน้ำอ่ะพี่สำเร็จเทเมา เรียนด้วย โอ้โหมันเละเทะไปหมดอ่ะชีวิตแต่ว่าสนุกนะคือแม่ด่าทุกวันว่าจะออกไปทำไมในเมื่อออกไปก็ไม่ได้ตังค์อะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็เป็นความสุขของเด็กอ่ะ สนุก